ไม่ไหวครับ เอาจริงๆว่ามันก็แพงแพงคือคนที่ซื้อได้แล้วสบายๆก็ก็มีเยอะนะครับ แต่เราก็อาจจะรู้สึกว่าแพงกว่ารถกว่าบ้านเราอีกนะฮะก็เก็บไว้ก่อนดีกว่า
วันนี้มีซีนสำคัญ
ครับ
เดินแบบ
เดินกับน้องเป็นไงบ้างครับ
จริงๆก็ก็ดีครับทำงานกับน้องที่สนิทรู้จักกันดีคุ้นเคย แล้วก็นัดแนะกันอะไรกันให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เขินสบายๆเออ
มีสัมผัสกันด้วย
ยิ้มทำไมเนี่ย <laughs> จะเขิน
มีซีนสัมผัสมือกันด้วย
ครับ
เขินไหมคะ
ก็ตามภาษาไม่เขินหรอกครับ ก็คือก็ทำงานด้วยกัน แล้วก็จริง ๆ ก็รู้เขาเรียกว่าอะไรก็สนิทกันอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแบบว่าโอ้โห
อันนี้คือ
ไม่รู้จักกันแล้วทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้คือเป็นงานที่ติดต่อมาให้
สวยขึ้นไหมคะ
สวย สวยขึ้นครับ สวยขึ้น
อันนี้
เซ็กซี่ขึ้นมาตอบไม่ถูกครับผมอ๋อชุดเซ็กซี่ครับผม
อ่า
อันนี้คือเป็นงานที่ติดต่อให้ออกคู่กันเลย หรือว่ายังไง
ก็ผู้จัดการติดต่อมาบอกว่าเดินแฟชั่นโชว์เดินคู่กับแก้วมีปัญหาเดินคู่กับแก้วนะเป็นไรไหมบอกจะเป็นไรเราไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะว่าก็เดินกับใครก็ได้อยู่แล้วนะยิ่งเดินกับแก้วยิ่งดีเพราะว่าเราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะทำงานกับคนรู้จักมันก็คุยกันง่ายดีครับ ก็เม้าท์มอยตามภาษาครับถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เป็นไงบ้างงานเงินอะไรเงี้ยครับเพราะตอนนี้ก็มาเล่นกับช่องวันเยอะอะไรเงี้ยก็คุยกัน
มีถามเรื่องหัวใจกันไหมคะ
อ่ะ
โอ้โห เรียกเลยนะ
ก็เป็นคิวที่ทางทางพี่เบิร์ดทางพี่สไตลิสต์ทางพี่คุมเวทีเป็นคนนัดแนะครับว่าอย่างนู้นนี่นั่นก็มีหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามประคองให้ตลอดรอดฝั่งครับ อืม
มีอัปเดตเรื่องหัวใจกันไหมคะ
ไม่ไม่มีครับ ไม่มีเรื่องส่วนตัวนะเราก็ไม่ได้ถามน้องครับ
คือต่างคนต่างไม่ถามกันเลยเรื่องนี้
ครับผม
มีมีแอบเป็นห่วงไหมพี่ป้องเพราะเขาแบบกำลังมีรักใหม่
ก็ห่วงตามภาษาน้องกับเพื่อนที่เราห่วงทุกคนแหละครับ คือก็อยากให้ทุกคนเราก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีมีความสุขอะไรเงี้ยใครจะอยากให้คนมีความทุกข์ถูกไหมฮะยิ่งเป็นน้องที่เรารู้จักเราสนิทก็ถ้าเขาเห็นเขามีความสุขเจริญก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงานการเงินความรักมันก็ดีอยู่แล้วฮะ
แล้วหัวใจพี่ป้อง happy ไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ได้อะไร
อย่างล่าสุดน้องเขาลงไอจีอันนี้ใบหูพี่ปะ
ครับ <laughs> ก็หูผมแล้วครับ ครับ ก็ที่บอกก็คืออะไรก็ยังคุยกันบ้างอะไรตามภาษานะครับ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆไม่อยากรีบนะฮะเพราะเห็นหลายหลายหลายตัวอย่างแล้วบทเรียนว่ารีบแล้วก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็
แล้วทำไมรอบ
คุยกันไปก่อน
ทำไมรอบนี้เห็นแค่ใบหูล่ะครับพี่
ไม่เราไม่เห็นรูปคู่อะไรเต็มเต็ม
ผมก็ไม่เห็นว่าลงนะจนกระทั่งข่าวลงแซวคือแค่เห็นรูปตัวเองอะไรเขาอาจจะเห็นว่าตัวเองสวยเลยลงหรือเปล่าไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีควิสหรือไม่ได้มีหินอะไรหรอกครับก็แค่
อ่า
อืม
มีไปถ่ายรูปคู่กันไหมคะ
ผมไม่รู้ตัวมั้งผมไม่ได้ถ่ายมาเล่นกล้องด้วยใช่ไหม
ไปไหนวันนั้นไปไหน ทานข้าว
กินข้าวเออเอาตอบให้หน่อยเอองั้นนะเวิร์กพอยต์เนี่ยครับ
เออ
คือปล่อยมาทีละนิดทีละนิดอย่างงี้เหรอพี่
ไม่ใช่ครับเรื่องธรรมดาธรรมดาไม่ได้
เกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อ วันเกิดก็มีวันเกิดเขายังไม่ถึงครับวันเกิดผมใช่ไหมก็มีตามภาษาครับการ์ดแล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีราคาอะไรครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ทางมีผลทางใจมากกว่าอะไรเงี้ย
น้องเขาทำให้อะค่ะ
มีอะไรพิเศษไหม
ไม่มีแหละก็เป็นการ์ดคำพูดรูปรูปรูปถ่ายสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
รวมรูปถ่ายเรากับเขาอย่างงี้ป่ะคะ
ก็มีหมดครับเพราะเขาเป็นคนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นกล้องบ้างอะไรบ้างก็
เก็บเก็บไว้ที่เตียงนอนหัวนอนเตียงนอนเลยป่ะคะ
ไม่บอกไม่บอก
อ่ะแล้ววันเกิดพี่ป้องทำอะไรบ้างคะ
วันเกิดก็มีไปทำบุญมีใส่บาตรตามภาษาตามภาษา อะไรของแกเนี่ย <laughs> ครับไปกินข้าวไม่ได้กินก็ไปกันเป็นกลุ่มเลยครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ได้ไปกันสองคนครับแล้วก็ตามตามภาษาที่บ้านผมชอบใส่บาตรวันเกิดนิดหน่อยแล้วก็ แล้วก็ทำงานไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ
รูปคู่อย่างเป็นทางการนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่พี่
คือมันไม่ได้กำหนดไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าเราก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆยังไม่ได้แบบว่า ศึกษาไปก่อนละกันถ้าดีหรือถ้า ยังไงมาบอกให้ฟังก็ยังเรื่อยๆอยู่จากที่ถามคราวที่แล้วมาคราวนี้ก็แป๊บเดียวเองยังไม่มีเวลาเลย
มีแล้วอัปเดต
ไม่มีครับเรื่อยๆเหมือนเดิม
ศึกษาไปถึงขั้นไหนแล้ว
ไปเรื่อยๆครับยังยังไม่มีอะไรเดี๋ยวมาเล่า อืม
เอาให้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ของ
จริงเราก็ มันก็คือเรา ก็ทำเราก็อยู่ส่วนพิศวาสนะครับเราก็ลุ้นทุกรางวัลอยู่แล้วก็เข้าชิงสิบสาม สิบสามรางวัลนะได้มาหนึ่งเองก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันในในฐานะเรา เอาเราเราก็อยู่ฝั่งฝั่งพิศวาสอยู่เพราะเราเป็นทีมงานพิศวาสใช่ไหมครับแต่เราเข้าใจการตัดสินใจของกรรมการของของนักแสดงเพื่อนๆนักแสดงที่โหวตทุกท่านนะครับก็ ก็ต้องยอมรับผลการตัดสินใจเนาะว่าเป็นยังไงครับคือถ้าไม่ได้เราก็เสียดายกันไปเรามีหน้าที่ก็คือทำงานกันใหม่ตั้งใจทำสิ่งดีกันใหม่เผื่อว่าปีหน้าเราจะได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมก็ไม่ชิงมาเยอะทุกเวทีนะฮะไม่เคยได้เลยนะฮะ มีได้เนี่ยครับซึ่งผมก็จะความรู้สึกดีคือมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า เราทำเต็มที่ผลออกมาไงเราก็จะไปเสียใจภายหลังอะไรเงี้ย
ใน ในโซเชียลเนี่ยมีกระแสดราม่ากันเยอะให้กำลังใจทีมงานกันยังไงบ้าง
คือเราก็รู้สึกว่าตอนทำเราทำเต็มที่อย่างอย่างเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็อิงตามประวัติศาสตร์แบบสมบูรณ์ ทางทางทุกๆคนและการกระแสหรือว่าแม้แต่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงมีความรู้ก็ยังมาชื่นชมว่าเออทำได้ตรงตามประวัติศาสตร์มีการลงทุนดูแบบ ไม่กะโหลกกะลาอะไรดูลงทุนดูแพงดูแล้วก็รู้สึกว่าเออปลื้มใจแล้วตอนที่พิศวาส on air เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ feedback ดีมากทั้งหมดทุกส่วนทั้งเสื้อผ้าบท การกำกับนักแสดงคือรู้สึกว่าเออทำให้คนดูมีความสุขแล้วตอนนั้นเรตติ้งก็ดีมากเลยครับก็ ก็โอเคแล้วครับสิ่งที่เหลือรางวัลมันเป็นกำไรที่ไม่ไม่เป็นไรฮะ
ดราม่าเรื่องรางวัลเรื่องชุด
อ่า
ในนอยไหมอะไร
ก็คุยแต่นุ่นก็เป็นคนที่รู้จักกันเป็นนักแสดงสปิริตสูงนะครับไปกับผมทุกเวทีนุ่นก็จะได้ได้เรื่อยๆได้เยอะกว่าผมนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต้วได้บ้างนุ่นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้แล้ว <laughs> ก็มีอันนี้ครับได้นาฏราชก็ก็บอกว่าก็ธรรมดาครับมันก็ต้องมีได้แล้วก็ไม่ได้ใครจะได้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ครับ
แต่ว่า
ใช่ครับแล้วก็ว่ากันไปตาม
อ่ะอย่าง
ทุกคน
มีกระแสว่าแบบเอานาคีมาเปรียบเทียบกับพิศวาสอะไรอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบได้ครับเพราะว่ามันเป็นงานละครเหมือนกันแล้วก็เรื่องราวมีความเป็นโบราณพีเรียดใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยก็ดีครับมีการแข่งขันงานจะได้ออกมาดีผู้ชมจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ล่าสุด
คุณก็พี่ป้องแซ่บเหลือเกิน
เพิงบุญนะฮะสามสิงหาจะโดนทุเรียนอีกแล้ว
พี่ป้องเล่นจริงเลยป่ะคะฉากล้มบนเตียงอะค่ะ
ก็จริง ก็จริงตามภาพคือจริงบ้างมีมุมกล้องบ้างนะครับแต่ก็แล้วแต่พี่เติมผู้กำกับเราก็เล่นตามที่พี่เติมบอกนะครับก็แต่อย่างเบลล่าหรือกับเจนนี่ก็นักแสดงสปิริตสูงอยู่แล้วนะครับเราก็เล่นเต็มที่ทุกคนทุกทุกตัวละคร
มันมันต่อเนื่องจากเสน่หาซึ่งก็แรงอยู่แล้ว love scene
เออกับดักก็โดนชอบโดนว่าว่ารับบทสามีเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่เรื่องนี้ต้องดูต้องดูทางใจเริงด้วยเพราะใจเริงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นเรื่องที่สอนเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวว่าอย่างเพลิงบุญเนี่ยหมายความว่าทำบุญด้วยเพลิงเนี่ยด้วยไฟเนี่ยผลที่ได้กลับมาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างเบลล่าหรือพิมลาในเรื่องเนี่ยเขาเขาทำบุญด้วยด้วยเพลิงอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่าไหมอะไรเป็นสอนใจด้วยนอกจากแซบแล้วเราแซบแบบอย่างมีสาระอะไรเงี้ยครับ
ป้องแซ่บไหมคะถอดเสื้อเหมือนเดิม
ก็ถอดมันทุกเรื่องอยู่แล้ว นะครับก็เป็นเรื่องราวไม่มีอะไรฮะ ระดับว่านัดกับเจนนี่แล้วว่าเดี๋ยวตอน on air เนี่ยหนีไปอยู่เกาะหรือไปเมืองนอกกันสักสักแป๊บไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะโดนแน่ๆ
หน่อยนี่รับละครเบากว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะพี่ป้องแซ่บทุกเรื่อง
เราก็เปลี่ยนแนวไปบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ถ่ายกาหนมหรทึกก็เป็นแบบสืบสวนอีกฉีกแนวไปเลยก็อยากเล่นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรเงี้ยครับ
จะมีแบบโอป้าบ้างไหมพี่ป้องโอป้าแบบ
ใสๆเนี่ย
กลัวจะอบลุงอายุเกินแต่ไม่รู้เดี๋ยวก็เล่นเอาเล่นที่เราไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยดีกว่าจะไม่เบื่อครับ
ค่ะ นะ
ขอบคุณครับ